ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ โอเคครับน้องๆก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense X นั่นเองนะครับ และในวันนี้พี่แคทก็จะมาแนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะมาแนะนำแค่ไม่กี่ตัวเนาะอย่างน้อยก็ธาตุละ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วกัน ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรเตรียมยังการยังไงนะครับสำหรับรอรออัปเดตหน้านะครับ ก็คือถ้าน้องๆเพิ่งเล่นใหม่หรือว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะได้วางแผนถูกนั่นเองครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครกันเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้าธาตุหลักๆนะครับ ถ้าไม่รวมธาตุที่มันไม่มีธาตุเนาะอ่าก็จะมีทั้งหมดห้าธาตุหลักๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่สายสีแดงเลยนะครับ ก็คือธาตุไฟเนาะธาตุไฟเนี่ยตัวละครที่ดีเนี่ยมีประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ แต่ว่าที่พี่แคททำก็ทำไว้ สี่ ตัวนะ จริงๆอิจิโกะก็สามารถเล่นได้นะครับน้องๆ ถ้าน้องๆชอบเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่พี่แคทแนะนำจริง ๆ ก็ขอแนะนำสองตัวละครนะครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะทำง่ายที่สุดนะ นั่นก็คือโกคูกับสุคุนะนั่นเองนะครับอ่าสองตัวนี้เนาะโกคูกับสุคุนะ โกคูนะครับก็หาได้จากตัวละครสี่ดาว แล้วก็อีโวขึ้นห้าดาวนะครับ ส่วนสุคุนะเนี่ยก็จะอ่าหาได้จากตู้ summon ทั่วไปเลยนะ เอสแนะนำไหม เอส เนี่ยพี่แคทว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเพิ่งเริ่มต้นยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า S เนี่ยของ Evo มันจะอยู่ในอาด่าน Trial สองที่เอาไว้หาอาคาอินุนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่แนะนำดีกว่า สอง ตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครทำสองตัวนี้แล้วหรือว่าสามารถลง solo Trial หนึ่งได้เลยเอ้ย Trial สองได้แล้วเนี่ย ก็ให้แนะนำทำ S ดีกว่า เพราะว่า S เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวตี burn ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะนะครับ แต่ถ้าใครโหดที่สุดนะครับ หรือว่าใครฟาร์มเก่งฟาร์มโหดแล้วเนี่ยก็แนะนำสุดที่อาไคนุเนาะแต่ว่าก็ขอเป็น buff ที่เป็นพวก Corrupt หรือ Genesis จะดีกว่านะครับ ที่เป็น All Star เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครแรกนะครับ ก็คือสุคุนะพี่แคทก็จะเล่นเป็นสาย speed นะครับ สาย speed หมัดหมัดสองเงินสองนะครับ ที่เลือกเล่นสาย speed ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเพราะว่าสุคุนะตีช้านั่นเองนะครับ ก็สามารถลอกลอก add-on ตามพี่แคทได้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นโกคูโกคูเนี่ยพี่แคทเลือกเป็นสายระยะนะครับ ก็จะเป็น Overlord Overlord สอง แล้วก็ Ricochet หนึ่ง แล้วก็ Assassin หนึ่งนะครับ ก็เน้นเอาไว้ พี่แคทก็เน้นเอาไว้ฟาร์ม Infinite ซะส่วนมากนะก็เลยใช้ระยะเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะอ่าต่อมาเป็นธาตุไหนอีก เป็นธาตุที่สองนะครับธาตุสีส้มธาตุสีส้มก็ตัวละครมันไม่ได้โหดเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ทำสองตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวละครอย่างฟรีเลนนะครับก็อตลี่แล้วก็ตัวละครอย่างน้องเวนุสหรือว่าน้องอิชานะครับอ่าก็ทำทำไว้เลยนะครับสองตัวนี้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็ถ้าอยากทำก็คือนารูโตะนะครับขึ้นห้าดาวได้ก็สามารถทดแทนนะครับทดแทนตัวละครพวกพวกนั้นได้นะครับ แต่ว่าที่แนะนำที่สุดในสีส้มเนี่ยก็คือฟรีเลนนะครับอ่าข้อโคไดพี่แคทก็ยังไม่ไม่สามารถทำได้เนาะเพราะว่ายังหาตัวละครอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะครับโอเคสีส้มเนี่ยก็เบาๆเลยเพราะว่ามีตัวละครเพียงไม่กี่ตัวนะครับฟรีเลนพี่แคทเล่นเป็นสายไหนนะครับก็เล่นเป็นสาย หมัดสองแล้วก็เงินสองนะครับเป็นสาย speed เหมือนกันเนาะส่วนเวนุสนี่ถ้าพี่แคทจำไม่ผิดน่าจะเป็น damage นะครับก็คือคิสองแล้วก็ marker สองนะครับประมาณนี้แล้วกันสีส้มต่อมานะครับสีม่วง สีม่วงก็แน่นอนนะครับตัวเดียวนะครับจริงๆปั้นแค่ตัวนี้ตัวเดียวจบเอาอยู่นะครับนั่นก็คือคิรัวนั่นเองนะครับคิรัวนี่คือเอาอยู่นะครับสำหรับธาตุสีม่วง ซึ่งธาตุสีม่วงเนี่ยอันนี้พี่แคทใช้ก็เป็นคิสองแล้วก็ mark หนึ่งแล้วก็ disruption หนึ่งนะครับใครสามารถเล่นสายอื่นก็ได้นะเป็นสาย speed ก็ได้นะครับคนเขาก็เล่นเยอะกันแต่พี่แคทขอรีด damage จัดๆเลยดีกว่านะครับก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะไม่ได้ต่างกันเยอะก็ขอเล่นสาย damage แล้วกันนะครับอ่าสายสีม่วงก็มีประมาณหนึ่งตัวนะที่พี่แคทแนะนำเนาะก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าคิรัวเนี่ยมันตีเป็น Full เอ โอ อี ด้วยนะครับก็คือค่อนข้างที่จะโหดนะโอเคไปต่อนะครับสายสีฟ้าเนี่ยโอ้โห สายสีฟ้าก็โหดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็สามตัวนี้นะเลือกทำได้เลยแต่ถ้าให้แนะนำจริงๆก็น่าจะเป็นซีกนะครับ ซีกเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีไฮบริดนะครับแล้วก็ค่า cost เนี่ยต่ำมากนะครับเก้าร้อยนะครับแล้วก็ตีไฮบริด ซึ่งบอกเลยว่าตีแรงตีไฮบริด ค่าวางต่ำแล้วก็ ตีไกลค่อนข้างที่จะดีนะข้อเสียคือตีช้าเนาะแต่ว่าเราก็ทำ skill T ขึ้นมาก็คือเป็น อ่าหมัดสองแล้วก็ เงินหนึ่งแล้วก็ dodge หนึ่งนะครับเป็นสาย speed นะก็จะทำให้เราตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆต่อมาถ้าใครอยากทำ S D พี่แคทก็แนะนำนะครับแนะนำเป็นสาย Overlord เลยก็ได้นะเป็นสาย sup นะครับสาย sup ระยะนะเป็น Overlord เลยก็ได้นะครับใครที่มอง S D เป็น damage ก็ทำเป็น damage ก็ได้เนาะแต่สำหรับพี่แคทพี่แคทเลือกที่จะเป็นระยะดีกว่าเอามา sup นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือหนวดขาวนะก็สามารถทำได้นะครับถ้าใครไม่อยากทำซีกตัวนี้ก็ตีเป็น Full เอ โอ อี เหมือนกันนะครับน้องๆก็ที่พี่แคทใช้ก็เป็นอ่า Overlord สองแล้วก็ Ricochet หนึ่งแล้วก็ Assassin หนึ่งนะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครอย่างสีฟ้านะครับ อ่าต่อมาตัวละครตัวสุดท้ายก็คือสีเขียวนะสีเขียวนี่มีทั้งหมดสามตัวที่แนะนำเนาะก็คือจริงๆเอเลนก็ทำได้นะแต่เอเลนเนี่ยมันเป็นตัว ตัว summon หนูเกาะอะไรประมาณนี้พี่แคทก็เลยไม่ชอบอ่ะถ้าเป็น damage จ๋าๆจริงๆก็แนะนำให้ทำอุนคิโอล่านะครับอุนคิโอล่าแล้วก็ตามมาด้วย อ่ มีฮอกเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นโบลี่นะโบลี่เนี่ยก็จะขึ้นจากตัวละครสี่ดาวขึ้นมานะก็คือตัวนี้นะขึ้นมาเป็นห้าดาวนะครับซึ่งก็สามารถเล่นได้นะแต่ว่าถ้าจบเอาอยู่จริงๆพี่แคทก็ว่าน่าจะเป็นอุนกิโอล่านะอุนกิโอล่าของพี่แคทก็นั่งเล่นเป็นสาย Overlord นะครับนะ Overlord Overlord ละหนึ่งไอ Overlord สอง Search หนึ่งแล้วก็ Assassin หนึ่งนะส่วนอ่ามีฮอกเนี่ยพี่แคทก็จะเล่นเป็นสาย Overlord สองแล้วก็ Ricochet หนึ่งแล้วก็ Assassin หนึ่งนั่นเองนะครับก็สามารถไปทำตามกันได้นะในแต่ละตัวพี่แคทก็จะแนะนำประมาณนี้อ่ะแล้วก็เหตุผลทำไมที่พี่แคทแนะนำให้ทำนะครับเวลาทำนะให้น้องๆเรียงธาตุนะครับค่อยๆไล่ไปทีละธาตุอย่าทำทีเดียวสองตัวต่อธาตุนะครับมีการบ้านให้เห็นแล้วนะครับก็คืออย่างตัวละครอย่างบอส Summer Raid ที่ผ่านมาเนาะก็คือมันจะรีธาตุทุกๆสี่ชั่วโมงซึ่งการรีธาตุของบอสเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการชนะธาตุแพ้ธาตุใช่ไหมถ้าน้องๆเลือกทำธาตุใดธาตุหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะคือมันก็จะไม่สามารถลงอ่าดันของ Summer Raid ได้ทุกทุกช่วงเวลานะครับแต่ถ้าใครทำตามพี่แคทตั้งแต่ต้นๆเนาะคือเราทำ red เสร็จทำส้มทำส้มเสร็จทำม่วงทำม่วงเสร็จทำฟ้าทำฟ้าเสร็จทำเขียวรับรองนะครับได้เล่นตลอดอย่างแน่นอนแล้วก็สามารถลงด่านไหนก็ได้สบายๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเกมจะอัปเดตในวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับก็ในเวลาทุ่มหนึ่งนะครับพี่แคทก็จะลงคลิปนี้ก่อนนะครับก็ใครที่รอติดตามชมก็รอติดตามชม stream พร้อมกันนะครับตอนถึงทุ่มหนึ่งเนาะทุ่มหนึ่งนะครับรอเกมอัปเดตนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ